ถ้าคุณถือเหรียญ KUB นะครับตั้งแต่ที่เขาแจก AirDrop ให้นะครับจนถึงวันนี้คุณจะมีเงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากเพจลองทุนครับคลิปนี้ครับเราจะมาคุยกันว่าถ้าเกิดเราถือเหรียญ KUB นะครับตั้งแต่เขาแจก AirDrop ให้นะครับผมจนถึงวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาเนี่ยเราจะมีเงินเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้ KUB ขึ้นมาอยู่ประมาณ ห้าร้อย บาทแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูในฝั่งของเทคนิคกันด้วยว่าตัวกราฟของ KUB นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีข่าวที่เข้ามาเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้า Exchange นอกนะครับสองอันนะไม่ว่าจะเป็นตัว เกรด ดอท ไอ โอ นะครับแล้วก็ตัว CoinEx นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวหน้าแอปพลิเคชันเลยครับถ้าเราเข้ามาในตัวหน้าแอปพลิเคชันของตัว Bitkub แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ในหน้า Home เนาะนะครับเราเข้าไปดูในตัวของฝั่ง Market ก่อนตอนนี้ตัวเหรียญ KUB เนี่ยเหรียญ KUB อยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับตอนนั้นที่เขาแจกมาคือแจกให้เอ่อสิบล้านเหรียญนะครับโดยรวมทั้งหมดนะครับซึ่งแต่ละ tier เนี่ยที่จะได้ก็คือขึ้นอยู่กับ volume ที่เราได้ทำการเทรดกับ KUB มานะครับซึ่งนั้นเนี่ย account อันนี้ของผมก็จะได้อยู่ประมาณสิบสาม KUB นะครับได้ประมาณอยู่ประมาณสิบสาม KUB นะรู้สึกนะครับโดยรวมเนาะทั้งหมดนะครับก็จะเป็นเงินติดกระเป๋าอยู่เพิ่งมาเปิดดูอีกทีหนึ่งโหเราไม่ได้ขายออกไปนะครับในสำหรับตัว account นี้ก็เลยจะให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าถ้าเกิดเราถือมาเนี่ยมันจะได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับถึงตอนนี้นะครับซึ่งตรงนี้ผมอะได้ขายไปครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อวันก่อนนะครับที่ราคาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันผมขายตัวตัว KUB ไปที่ราคาเท่าไหร่นะครับขอดูแป๊บหนึ่ง history นะครับเนี่ย ผมไม่ได้ขายเลยนะถือมาตั้งแต่ตอนแรกที่เขาให้มานะครับแล้วก็ขายไปที่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้เงินมาอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับถ้าเทียบมูลค่าทั้งหมดเนาะที่เราถือไว้เราน่าจะได้อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับถ้าเกิดเราถือตั้งแต่ตอนเริ่มที่เขาแจก AirDrop มาให้นะครับถือขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ ราคามัน drop มาอยู่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับก็ drop ลงมานิดนึงนะครับก็ถ้าเกิดคนที่มีการเทรดใน KUB เยอะๆตั้งแต่หนึ่งล้านบาทจนถึงห้าล้านบาทอะไรเงี้ย volume เยอะๆอะไรเงี้ยครับเราก็จะได้ประมาณเจ็ดสิบกว่า KUB เลยนะครับใน tier สามเนาะที่เขามีให้นะครับอันนี้ก็เป็น profit เนาะที่เราได้ขึ้นมาแบบฟรีๆนะที่เขาแจก AirDrop ให้สำหรับการที่เราเป็นลูกค้าของเขานะครับซึ่งตัว KUB Coin ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีตัว Bitkub Chain ใช่ไหมที่เพื่อนๆสามารถเอาตัว KUB เนี่ยเข้าไป stake รับเป็นดอกเบี้ยอะไรเงี้ยนะครับได้อีกด้วยในอีกช่องทางหนึ่งก็ถ้าเกิดใครทำอยู่ก็จะได้เป็น profit อีกฝั่งหนึ่งด้วยที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับรู้สึกว่าจะแจกเป็นตัว เค บี ดี ซี นะครับตรงนั้นเราก็สามารถขายมาเป็นเงินบาทได้นะครับหรือว่าไปใช้ในตัว chain ของเขานะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในฝั่งของตัวกราฟนะครับตัว Trading View ว่าตัว Bitkub เนี่ยทางเทคนิคเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเลยครับถ้าเราดูในฝั่งของตัวกราฟนะครับกราฟของ KUB เนี่ยครับเทียบกับ ที เอส บี นะก็คือไทยบาทนะครับถ้าเราเปิดใน Trading View เนี่ยมันจะมีโซนราคาที่เป็นแนวรับแนวต้านอยู่เนี่ยประมาณนี้เลยที่ที่ผม ได้ขีดไว้แถวๆประมาณเจ็ดสิบใช่ไหมที่มันเริ่มเบรกมาตอนนั้นนะครับเจ็ดสิบแล้วก็มีมีสองร้อยกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็แถวๆประมาณห้าร้อยที่มันขึ้นมา new high อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ที่มัน new high ขึ้นไปเมื่อวาน peak อยู่ที่ประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าตรงนั้นเราโชคดีนิดนึงที่เราได้ขายออกไปบ้างนะครับขายออกไปนิดนึงนะครับครึ่งหนึ่งนะครับคราวนี้เอ่ออยากจะมาพูดตั้งแต่ตอนเริ่มแรกเลยว่าราคา KUB เนี่ยที่เขาเปิดมาตอนแรกมันเปิดที่สามสิบใช่ไหมครับแล้วมันก็มีการ drop ของราคาลงมาเนี่ยเยอะเลยนะครับลงมาถึงประมาณสิบกว่านะครับแล้วก็เริ่มมี volume ในการเบรกขึ้นมานะครับตรงเนี้ย แต่มันยังมีแนวต้านอยู่ที่สามสิบเนาะมันก็ยังวิ่งในกรอบอยู่นี้กรอบสามสิบอยู่นะครับจนทำการเบรกสามสิบขึ้นมาเนี่ย พอเริ่มเบรกสามสิบขึ้นมาแล้วยืนได้ใช่ป่ะจุดนี้ต้องเป็นจุดที่เราอาจจะต้องเข้าไปซื้อนะครับถ้าเกิดมันมีการเบรกของราคาขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยเบรกต่อมันก็เป็นทางเทคนิคปกติเลยนะครับเบรกสามสิบมายืนได้ขึ้นไปเบรกต่อนะครับแล้วก็ทำ high ใหม่ทำ high ใหม่แล้วก็เป็นแนวแนวต้านนะครับเพื่อที่จะเบรกต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแนวต้านมันก็เป็นเก้าสิบก็ขึ้นต่อเรื่อยๆก็ตามตาม step ของเทคนิคเลยนะครับขึ้นมาเนี่ยก็ยืนเห็นปะตรงเนี้ย เป็นเป็นช่วงที่เขาเอ่อ peak ขึ้นไป peak รอบนึงแล้วก็ลงมาปรับแล้วก็ขึ้นต่ออะไรเงี้ยนะครับแต่คราวเนี้ยที่ผมทำการขายไปส่วนหนึ่งเพราะว่าผมเห็นว่าเอ่อ อาร์ เอส ไอ มันเริ่มอ่อนแรงเนาะก็เลยทำการลดพอร์ตไปบ้างนะครับเพื่อที่จะเวลามัน drop ลงมาจริงๆเนี่ยเราจะได้ไม่เครียดเนาะแล้วก็มันมีข่าวเยอะด้วยที่เข้ามาช่วงนี้นะครับก็เลยลด position ไปแต่ถ้าเกิดเราดูจากฝั่งของ week อะไรพวกนี้นะครับ week ก็เริ่มมีการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับเริ่มเริ่มมีการอ่อนแรงเกิดขึ้นก็อาจจะถ้าเกิดมันมีแรงเทขายออกมาอะไรเงี้ยก็อาจจะส่งผลทำให้ราคามัน drop ลงมานะครับแต่ถ้าเกิดมัน drop ลงมาเนี่ยเท่าที่เราดูแนวรับนะมันก็อยู่แถวประมาณแถวๆนี้แนวรับเก่าอะเนาะแต่ผมคิดว่าอาจจะลงมาไม่ถึงเนาะอาจจะต้องดูอีกทีนึงนะครับก็อันนี้ก็ไม่ได้แนะนำเรื่องการลงทุนอะไรเนาะก็เอามามาแชร์เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วสรุปเนื้อหาในวันนี้กันนะครับถ้าเกิดเราได้เหรียญ KUB มาแล้วก็ถือมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ช่วงที่เขาแจก airdrop มาให้นะครับใน tier แรกเนี่ยเราจะได้ประมาณสิบสามเหรียญนะครับถ้าคิดเป็นเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดใน tier สามเนี่ยเราได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าเหรียญนะครับคิดเป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณเกือบ สี่หมื่น บาทเลยนะครับอันนี้เราก็รวบรวมความรู้มาให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับคลิปหรือว่าเกี่ยวกับทางด้านคริปโตเคอเรนซีหรือว่าการลงทุนในฝั่งไหนนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามแชร์ความรู้กันได้นะครับในทางช่องของลองทุนนะครับหรือว่าในตัวเพจของลองทุนนะครับใน Facebook ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคำถามให้นะครับและถ้าใครที่ชอบเนื้อหาดีๆของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตนะครับแล้วก็ในฝั่งของ Traditional Market นะครับแล้วนี้ผมก๊อฟนะครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ